อย่าเพิ่งเชื่อโดยการคาดคะเนเอา เราเคยเดินป่ากันบ้างไหม แล้วเรามาเจอทางแยกที่ไม่มีป้ายบอก ไม่มีรอยเท้า ไม่มีเสียงของอะไรเลย นอกจากเสียงของลมหายใจของตัวเราเองเท่านั้น กับเสียงของใบไม้ที่ตกกระทบกันเบาๆ เรามองไปทางซ้าย มันดูเรียบ เรามองไปทางขวา มันดูแล้วก็รก ใจของเราก็เริ่มที่จะคาดคะเนเอาแล้วว่า เราอาจจะต้องไปทางซ้าย เพราะมันดูแล้วง่ายกว่า แต่ในทางธรรมชาติ บางทีทางที่ดูง่ายๆ ก็อาจจะพาเราเข้าไปถึงป่าทึบๆ แต่ทางที่ดูรกแล้ว กลับกลายเป็นทางที่นำเราไปสู่ลำธาร พระพุทธเจ้าจึงตรัสเตือนสติไว้ว่า อย่าเพิ่งเชื่อโดยการคาดคะเนเอา เพราะการคาดคะเนคือการตั้งสมมติฐาน โดยไม่มีข้อเท็จจริงมารองรับ มันอาจจะคือการเดินบนสะพานที่ยังสร้างไม่เสร็จ และถ้าความรีบเร่งและความกลัวมันมีค่ามากพอแล้ว เราอาจจะก้าวพลาดโดยตกลงไปไม่รู้ตัว เพราะว่าในชีวิตประจำวันของคน เราคาดคะเนกันอยู่ตลอด เช่น คาดว่าเขาคิดไม่ดีกับเรา คาดว่าเขารักเรา คาดว่าเงินจะมาพรุ่งนี้ คาดว่าโชคชะตาจะเปลี่ยน คาดว่าเราจะเข้าใจธรรมะ ถ้าเราได้ฟังอีกนิด คาดว่าเพียงแค่ทำบุญก็พอแล้ว โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนนิสัย แต่ความเป็นจริง มันไม่เคยเดินตามการคาดเดาของใคร เพราะว่ามันเดินตามเหตุและผลเสมอ ถ้าเหตุไม่ถึง ผลย่อมไม่เกิด ถ้าเหตุไม่ใช่ ผลที่ได้ก็ย่อมไม่ตรง เราคาดคะเนได้ แต่ต้องไม่หยุดอยู่ตรงนั้น เพราะว่าการคาดคะเนที่ไม่มีการทดสอบ มันไม่ใช่ปัญญา แต่มันคือการเสี่ยงโชค ธรรมะไม่ใช่เรื่องของคนดวงดี แต่มันเป็นเรื่องของคนที่ใจกล้าพอที่จะดูตามความเป็นจริง ไม่ใช่ดูตามที่ตัวเองคิดว่าใช่ เหมือนเราคิดว่าภูเขาไฟลูกนี้จะไม่ปะทุ แล้วเราก็สร้างบ้านอยู่บนเชิงเขา แต่แล้ววันหนึ่งมันปะทุขึ้นมา ทำให้บ้านเราต้องพัง แต่เราก็ไปโทษภูเขาไฟไม่ได้ เพราะว่ามันไม่เคยให้คำสัญญากับใคร มีแต่ใจเราเท่านั้นเอง ที่วาดภาพไปก่อนเวลาที่สมควรด้วยซ้ำไป ความเข้าใจในธรรมะก็เช่นกัน อย่าคิดว่าเราน่าจะเข้าใจ อย่าเพิ่งสรุปว่าเราเข้าใจแล้ว เพราะว่าธรรมะไม่ใช่บทเรียนที่สอบผ่านด้วยการคาดเดา แต่คือบททดสอบที่ต้องฝึกซ้ำๆ ฝึกกับทุกลมหายใจ ถ้าเรายังใช้คำว่าน่าจะใช่ ก็เท่ากับว่าเรายังไม่แน่ใจว่าเราจะวางใจในตัวมันได้หรือเปล่า และถ้าเรายังไม่มั่นใจ ก็ไม่ควรที่จะใช้มันนำทาง อย่าเพิ่งเชื่อ เพราะเราคาดว่ามันเป็นอย่างนั้น แต่ขอให้เราลองลงมือทำให้เห็นตามความเป็นจริง ไม่ใช่เพื่อให้ถูกตามที่เราคาดเดาเอา แต่เพื่อให้ตรงกับความเป็นจริงที่สุด ที่ใจเราจะสามารถเข้าถึงได้ บางทีสิ่งที่เราคิดว่าใช่ มันอาจจะเป็นแค่ขอบฟ้าที่ดูเหมือนจะใกล้ แต่เดินเท่าไหร่มันก็ไม่ถึง เพราะมันไม่ใช่เป้าหมาย มันเป็นเพียงเงาของความหวัง ที่ยังพิสูจน์ไม่ได้เท่านั้นเอง นี่แหละ อย่าเพิ่งเชื่อ เพียงแค่การคาดเดา เราจงเข้าไปพิสูจน์มัน ด้วยความเป็นจริงของสัจธรรม แล้วเราก็จะเห็น สิ่งที่เราคิดเราเดาเอา นั่นเป็นแค่ประสบการณ์ เป็นความหลงในโมหะในอวิชชาเท่านั้นเอง